สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับ อีซูซุ โปรดี by อีซูซุ Metro สาขาราชพฤกษ์ครับ แคปโฟ แอล ดี เอ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ของเดิมมีอะไรบ้าง ของเดิมล้อแม็กขอบ สิบหก ยาง สองหนึ่งห้า อาร์ เจ็ดสิบ ไฟหน้า Bi แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ปรับสูงต่ำ ไฟตัดหมอกแบบไฮโดรเจน ไฟท้าย แอล อี ดี กระจังหน้าโครเมียมสีเทา กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมปรับไฟฟ้า เสาอากาศแบบมาตรฐาน กระจกขึ้นลงอัตโนมัติ กุญแจรีโมท วิทยุ เจ็ด นิ้ว พร้อมระบบ Android Auto และระบบ iOS เบาะเป็นเบาะผ้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ พวกเราไปดูรถแต่งว่าแต่งอะไรกันมาบ้าง ที่เห็นกันเลยครับ ฝากระโปรงคาร์บอน by เอ็ม ธนูทอง รุ่นนี้นะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว คันนี้มีแต่งอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยครับ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ใช้ยางซูแม็ก แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ใช้ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด แม็กจะเป็น เอ็น ห้า เอส อี ครับ ใส่ดุมล้อ ใส่น็อตสี ใส่ครอบดิสสวยๆแบบนี้ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายใส่เป็นกระบะ liner แบบตัดขอบ กล้องมองถอยหลัง มากับรถ ถอดกันชนท้ายออก ใส่ค้ำหลัง หลบป้าย พร้อมท่อซิ่ง เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ งานภายในมีอะไรบ้าง งานภายในต้องบอกก่อนเลยครับ คันนี้มาขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว เกียร์ธรรมดา เบาะเป็นเบาะผ้า มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้นะครับ มัลติฟังก์ชัน ติดตัววัดบูทเพิ่ม ใส่ดิฟฟี่เพิ่ม เป็นยังไงบ้างครับ ภายใน เป็นเบาะผ้าแผงประตูเป็นผ้า กระจกปรับซ้ายขวา ไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ศูนย์หกสาม สามหกห้า หกห้าสองเก้า ติดต่อได้เลยครับ